สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับค่ำคืนวันเสาร์ไปลุ้นไปเชียร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมไปเกมระหว่างบอร์นมัธกับวูฟแฮมตันนะครับเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอลซึ่งจะเล่นกัน 4 ทุ่มตรงนะครับเหมือนเดิมนะฮะใครอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันอย่าลืมแอดไลน์มาตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ @eak99 แลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับฝากคอบอลไปด้วย @eak99 มาเช็คความพร้อมสถานการณ์ของทั้ง 2 ทีมบอร์นมัธปีนี้มาดีเกินคาดครับลุ้นพื้นที่ท็อป 4 เฉยเลยครับก่อนแข่งมาอยู่ 43 แต้มถ้าชนะจะแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปรั้งอันดับที่ 4 เลยเพราะว่าซิตี้จะมีโปรแกรมลงเล่นกับลิเวอร์พูลเนี่ยค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับส่วนวูฟแฮมตันอันดับอยู่ในโซนท้ายตารางนะครับลุ้นหนีตายอยู่ก่อนแข่งมีอยู่ 19 แต้มก็รั้งอันดับที่ 17 ก็ต้องพยายามเก็บแต้ม เพื่อลุ้นหนีตายเหมือนกันนะครับฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาบอร์นมัธอย่างที่บอกไปดีมากๆ5เกมหลังเนี่ยชนะได้ไปถึง 4 ทุกรายการนะครับมีแพ้ไป 1 เกมเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล 0-2 ส่วนวูฟแฮมตันนะครับ5เกมหลังชนะ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลเฉือนวิวเลยนะครับ2-1 เกมแรกเจอกันสุดมันเลยนะครับยิงกันไป 6 ประตูบอร์นมัธบุกไปชนะวูฟแฮมตัน4-2 ช่วงหลังบอร์นมัธเนี่ยเล่นดีมากๆนะเกมที่แล้วที่เจอกันในเกมแรกเนี่ยจัสตินไคเวิร์ดเนี่ยแฮตทริกไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่กำลังร้อนแรงทางด้านจัสตินไคเวิร์ดนะครับ ผมมาเช็คในเรื่องของนักเตะนะครับทางด้านบอร์นมัธเนี่ยตัวเจ็บก็มีนะครับก็มีทางด้านอดัมสมิธนะครับอูเนสอูนาวอาราโคมีเอวานิสันเกมรุกแล้วก็รวมไปถึงทางด้านเซเนซี่ส่วนวูฟเนี่ยรอเช็คฟิตจอร์เกนสแตนลาเซนนะครับแซมจอห์นสตันนะครับโรดิโอโกเมสมีทางด้านกวางฮีชานที่มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็เอนโซกอนซาเลสบูกาตาโอเล่เจ็บหมดนะครับแต่ว่าเกมรุกก็ยังมีมัทวุสกุนย่ามีเกเดสมีเบริกาที่จะได้ลงเล่นในเกมนี้ส่วนเจ้าบ้านเนี่ยเกมรุกที่ดุดันฟอร์มการเล่นที่ดีก็ต้องบอกว่าเอวานิสันเจ็บแต่ว่าสามประสานเกมรุกอย่างออซาร่าเซเมนโยแล้วก็รวมไปถึงจัสตินไคเวิร์ดฟอร์มดีมากๆรวมไปถึงนักเตะอย่างทางด้านเดวิดบรูคมิดฟิลด์มีไรอันคริสตี้อดัมสมิธแนวรับมีทางด้านเฮาเซนมีซาบานยี่ประตูเป็นเกป้าถือว่าเป็นชุดเก่งของบอร์นมัธเลยนะครับส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยคร่าวๆนะครับอย่างที่บอกไปเกมรุกก็มีทางด้านเกเดสนะครับเล่นกับบริกาสแมทธุสกุนยาตรงกลางอังเดรกับทางด้านเชาโกเมสวิงสองฝั่งเซเมโดกับเอ็ดนูรี่นะครับส่วน3เซนเตอร์แบ็กโดเฮอร์ตี้ใช้ทางด้านซานติโกบูเอโนแล้วก็ทางด้านโตติโกเมสประตูเป็นโชเซสานะครับวันนี้ใส่กันไฟแลบแน่ ใครแพ้ชนะไม่รู้ผมคาดการณ์ว่าวันนี้จะยิงกันเยอะแต่ถ้ามองในมุมที่จะมีทีมไหนเก็บ3แต้มได้ผมชอบไปที่บอร์นมัธฟอร์มกำลังดีนักเตะกำลังอยู่ในความมั่นใจแล้วที่สำคัญเนี่ยได้เล่นในบ้านความมุ่งมั่นคือชนะจะขึ้นไปรั้งอันดับที่4ก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมของบอร์นมัธที่สามารถชนะวูฟแฮมตันไปได้นะครับก็อย่างที่บอกไปน่าจะยิงกันเยอะแล้วก็ชอบไปที่บอร์นมัธน่าจะเอาชนะทางด้านวูฟแฮมตันไปได้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ฟูแล่มกับคริสตัลพาเลซคู่นี้ผมชอบฟูแล่มนะเล่นในบ้านน่าจะแข็งแกร่งแล้วก็มีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้เช่นกันนะครับ2คู่ค่ำคืนวันเสาร์อาจจะไม่ใช่คู่ใหญ่แต่ว่าเลือกเกมที่มั่นใจที่สุดวันนี้ชอบไปที่บอร์นมัธกับฟูแล่มนะครับขอบอลแฟนบอลอย่าลืมนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ @eak99 ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ